Ranger เอ็กซ์ แอล Plus สอง ประตู ราคาพิเศษ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้อะไรบ้างมา อ่าสเปคเลยนะครับ รายละเอียดคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เทอร์โบไฟฟ้าจับคู่กับเกียร์ หก สปีด เกียร์ธรรมดานะครับ ไม่รวมเกียร์ถอยหลังนะครับ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมด้านหน้ามีอะไรบ้างนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะครับ เป็นแบบสีเหลืองนะครับ แต่สว่างคมชัดได้หน่อยพร้อมไฟ daylight มีให้นะครับ กระจังหน้า ฟอร์ด เปลี่ยนไปให้นะครับ พร้อมไฟ สาม จุด เพื่อเพิ่มความสวยหรูให้กับตัวรถนะครับ ตัวรถเป็นตัวรถสีขาวนะครับ เดี๋ยวมาบอกว่าราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีอะไรให้บ้างนะครับ ล้อนะครับ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ดิสเบรกด้านหน้านะครับ พร้อมดรัมเบรกด้านหลังนะครับ รับน้ำหนักนะครับ ได้ถึง หนึ่ง ตันถึง สอง ตันเลยนะครับ การลากนะครับ น้ำหนักลากได้ถึง สามจุดห้า ตันนะครับ ลากได้เลยนะครับ สมรรถนะดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ มาถึงด้านในนะครับ ด้านในนิดนึงนะครับ ถึงจะเป็นตัวราคาแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อย่างที่บอกว่าได้กระจกนะครับ ไฟฟ้านะครับ ทั้งสองบานนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ไปแล้วนะครับ หน้าจอหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบ นิ้วนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ขนาด แปด นิ้วนะครับ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แอร์ปรับอุณหภูมิได้ ช่องเก็บสัมภาระมีให้ครบเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ และเป็น Open Cab อ่า นะครับ Open Cab นะครับ มีช่องเก็บสัมภาระด้านล่างนะครับ แล้วก็มีที่นั่งด้านหลังนะครับ วางได้ และที่พิเศษอย่างที่บอกว่าตอนนี้รับกระเป๋าทันทีเดินทางนั่นเองนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าออโต้นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ และที่พิเศษใส่เพิ่มให้ไปก็จะเป็นสติกเกอร์ เพื่อเพิ่มมิติให้ตัวรถ นะครับ และที่พิเศษใส่ด้านบนเลยนะครับ เป็นใส่เป็น roll bar Outlander นะครับ แข็งแกร่งเป็นเหล็กกล้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ให้ดู รถใช้งานฟังก์ชันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ Ranger นั่นเองนะครับ จริงๆตัว Standard ของตัวรถนะครับสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus แล้วนะครับ ด้านท้ายจะไม่มีบันไดหลังนะครับ ลูกค้าก็ขอ request บันไดหลังที่ใช้งานได้จริงนะครับ ก็เป็นบันไดเหล็ก กล้านะครับ พร้อมหูลากนะครับ พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียน อ่า เป็นแบรนด์ Outlander นะครับ เป็นแบรนด์ชั้นนำของตัวชุดแต่งของ Ford อยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวไม้บรรทัด อ่า นะครับ ก็มีสามารถดูได้นะครับ แล้วก็ที่ยึด นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ liner นะครับ แล้วก็ที่วางแก้ว แล้วก็ใช้งานหูยึดทุกจุดใช้ได้เหมือนเดิม นั่นเองนะครับ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่อย่างที่บอกอันนี้ไม่ใช่ราคาประกาศนะครับ เป็นราคาที่พิเศษมีไม่กี่คันเท่านั้นนะครับ สนใจจับจองก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ว่ารถมีสีอะไรบ้างนะครับ สเปคทุกอย่างเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ของแถม basic ยังมีให้นะครับ ฟิล์มกอป้าพยาประกันภัยชั้นหนึ่งเรามีให้เหมือนเดิมนะครับ สนใจก็ทักมาสอบถามได้แล้วกันนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ หรือจะเป็น Line แอด แอดไซน์คุณอันนะครับ เอ็กซ์ แอล Plus ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่มีจำนวนจำกัด ไปแล้วครับ บ๊ายบาย